เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด ปู่วัดป่าส่องดาวกันเนาะพี่น้องที่มาตามแนวทางของปู่ส่องดาวกันงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งวัดปู่ต้นไม้ไม่ใช่ต้นงาม ส่วนมากต้นไม้ต้นแดงกินหลายเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากต้นแดงกินหลาย เอาไปเบิ่งแนวทาง ของปู่ส่องดาวกัน นี่ต้นแดงพี่น้องเห็นว่าที่มีไม้กวาดสั้นอยู่นี่ ส่วนมากมีแต่ต้นแดงเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ต้นงามเบิ่งเนี่ยต้นนี่หางามไหม พี่น้องจะเฝ้ารำคาญได้มันงามอีหลี ต้นแดงนี่ไหม ซื้อคิงหนึ่งเลย การนมัสการครับผม
เออ
อันงวดวันนึงผมมาอยู่อัน ที่ว่าคนมานั่งอยู่ในละลายไหมครับนั่นละมือผมมาน่ะ
โอ้ เขาเจ้ามาประชุม
เขาเจ้ามาประชุมอย่างบน
นี่เด้ ซุมพอนี่เด้
นั่นล่ะ
เพิ่นมาประชุมกันอีหยังเรื่องใด
ครับ เห็นเขาเจ้าว่า
ก็เลย
มายืนฟังเห็นเขาเจ้าว่าเขไปพักอยู่หนองบัวคืออยู่ไสนะ
โอ้เพิ่นสิไปงานเพิ่น
เพิ่นสิไปงานบ่
อืมแม่น
เพิ่นปรึกษากันได้ยินว่าก็ ไปพักหม่องนั่นหม่องนี้จังซี่นะ นั่นล่ะ ผมมามือคนหลายๆนะครับ
อืม
เพียงใดปูว่าผู้หนึงหั่น
โอ้ยบ่นั่นเด้
ฮะ
บ่นั่นเด้
ปูบ่ได้เห็นบ่คือ
บ่
ปูหยุด
หยุดแต่โดนแล้วเด้
อ๋อ
บ่เข้า มันมานำก้นงวดก่อนนั่น51บ่
โอ้ ครับ
มันออกงวดว่าหัน
ครับมันบางวดหนึ่ง
บาทงวดหนึ่ง
แต่ว่าของ
งวดก่อนพุ่น51
ครับ
ก็ปล่อยไปอยู่แต่ว่า มันออกล่างกันบ่
ครับ
บอกบนมันออกล่าง
ออกลาง
มางวดหนึ่งเว้นบ่มาออกงวดว่าหันบ่
ครับ ครับ
ออกงวดว่าหันก็เลยบ่ได้สนใจนำบ่ได้หาหนึ่งแต่ว่าก็มีตั้งแต่31
ออก ก็ออกลางอีก
41 61ว่าหัน 71เลขก็เอามา
โอ้ แต่ว่าเลขปูก็แสดงว่าวิ่งหนึ่งอยู่ตัวนี้
บ่เฉพาะงวดว่าหันบ่
ครับ
งวดนี้ก็ว่ามันมีหนึ่งอยู่เด้เลขนี่
โอ้นี่ปูยังว่าหนึ่งอยู่
หนึ่ง
ครับ
หนึ่งกับแปด ว่าเพิ่นเลขงวดนี้วันเข้าไป
โอ้ อันวิ่งกับวิ่งหนึ่งกับแปดบ่ครับ
หนึ่งกับแปดนี่ว่ามาน่ะแต่ว่าบ่อันนั้นอาจจะเป็นล่างบนหรือเป็นล่างแต่ว่าบ่อันนั้นบ่ได้
บนล่างครับ
เลขมันต้องมาแปดนะแต่ว่ามันใจคือว่าแปดเด้
โอ้ปูมั่นใจที่แปด
มันใจคือแปดเด้ แปดนี่
ครับ
แปดนี่มาละแน่นอนล่ะที่ว่า ก็ 70% นี่ว่ามันเป็นล่างหมดไป
โอ้ โอ้เน้นล่างเน้นล่างเนาะปู
แปดเด้ เน้นล่างไงแปดนี่ 86เนี่ยเลขตัวนั่นว่าตัวอันที่นะ
หนึ่ง
มัก86มาเลยมา
หนึ่งหนึ่งกับแปด
1กับ8
โอ้แต่ว่าปูมั่นใจที่แปด ปูว่านี่จังได้กับมา80%บ่ปู
70-80% นี่มา
70-80% เน้น
แมนเลย
แปด ก็จับคู่เด็ดปู
จับคู่นี่เอา82
แปดแปด
8 3 8 5 8 6นี่เท่านี้เลย
แปด แปดสอง
เลขล่างเนี่ย ล่าง
โอ้83เอาเน้นล่างบ่ครับนี่
เนี่ยล่างเนี่ยล่างโดดไป
โอ้ส่วนมากมันสิมาตารางกันบ่ครับ
ตาราง
82 83 84บ่ครับ
85 8 8 6
โอ้ 8 85 86
84นี่บ่อันนั้นก็ได้84เอา85 กับ86นี่โหลดเลย
อืม
หนึ่งนี่มาบนเนี่ยกันมาหนึ่งหนึ่งนี่ต้องมาบน
โอ้
หนึ่งมาบน ก็เพื่อเป็นศูนย์ตัวเก่าว่าวันนี้ <laughs> ว่าศูนย์
ครับ อันขั้นอันนี้เน้นล่างเนาะครับเนาะ
แต่ล่างนี่คันศูนย์มาล่างคือ08กับ80นี่ เลขตัวนี้
ครับ
คันมันมาล่างเนี่ย
เน้นล่าง อันหนึงยังครับปูวางหนึ่งอัน
หนึ่งหนึ่งนี่มันจะมีอยู่ ขันจับคู่นี่เอาสิจับคู่หาโหลดหนึ่งนี่ มี15 16 18
15
12ตัวหนึ่ง12 15 16 18มีสี่คู่
15 1 16 1 18 12สิครับ
1 18 12
อืม
15 16เด็ก แล้วมันสิออก61ตัวกลับมาหันมันออก51แล้ว
แม่นครับ
เป็นไปได้เบิดแล้วเรียกว่าคัน
เป็นไปได้ครับ
เรียกคืองวดว่าหันว่าจนปวดหัวได้เรียกว่าออกศูนย์ออกได้ได้00มันไหม51ก็ขามงวดเดียวนึงเนาะ
ครับแม่นครับ
ศูนย์มาหันก็มี02ที่เฮ็ดไว้มี02 03 05 07 08เลขงวดว่าหันศูนย์ที่ติดศูนย์เด้ มันมาเป็น00ซะ
อืม
โอ้เลขมันนั่นเด้อบางหันไม่ภูเขาดอกเลขระบนนี่
ของอัน ของแม่ป้อมเขาได้เหรอครับ
เขาอยู่บ่
เขาเหรอครับ
เนี่ยป้อมเราเขาหลายงวดแล้วเด้เลขเรานั่น
ครับ
เราก็เขาหลายงวดอยู่เราบอกฟังอยู่
เขาเราเรียกเพิ่นบ่ต่อเพิ่นให้15มันก็คือว่าแล้วมันก็ต้องไปกลับเพราะว่าเลขฝันไหมครับ
โอ้ยมันต้องกลับ แม่น
เลขเพิ่นฝันเด้เพิ่นฝัน เลขเพิ่นฝันของแม่ป้อมเพิ่นเข้าหา115เด้
ก็แม่นอยู่แต่บอกฟังอยู่
ครับ
มันเขาหลายงวดแล้วเลขมันนั่น ป้อม
เรียกเขาแล้วตั้งแต่คนอยู่หันก็ยังมาหาเพิ่นยังว่าเลขเล่าเข้า
เออ
แต่เพิ่นบ่ได้หลายเพิ่น
บ่ได้หลาย
แต่เพิ่นบ่เล่นหลาย
บ่เล่นหลาย
เพิ่นบ่ได้เล่นหลายเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายจังซี่นะครับ เพิ่น
ก็บ่อยากกันนั่นดอกเพราะว่ามันไม่ครัวก็บ่มาหาจังซี่ดอกมันก็แต่พุ่นละมาแต่พุ่นละก็มันก็บ่นั่นก็เลยเพิ่นก็บ่มา
ครับเพิ่นบ่
ก็บ่อยากกันนั่นดอก
เพิ่นบ่ใครออก
มันบ่นั่นนะ
บ่เป็นหยังดอกปู่แค่เป็นแนวทางแล้วแต่ผู้มัก
เออ เออ
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบแต่ว่าส่วนมากคนมันมักหลายเดะ
เออแม่น
<laughs> แม่นบ่ครับ
โอ้คนบ่เคยเล่นเลขก็มาเล่นอยู่คุมื้อนี้
แม่นครับคนมักหลายนะครับ
แม่น มันหาเงินยากกันแล้วคนก็ได้นะมันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปนี่เนาะ
ครับ ครับ อยากเสี่ยงแล้วผู้บ่เคยเล่นก็ซื้อ
ก็ถูกเนาะ
ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบก็ไปซั้นแหล้ว
ถูกเด้เนาะถูกแล้วก็เจ้าก็ยามเด้บาดนี้
ครับ
ว่าเพิ่นเลขหวยเบอร์นี่ก็ได้ ว่าเป็นการพนันก็แม่นบ่แม่นก็เป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงนั่นเนาะถือว่าเป็น
ครับ
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไป
ลางคนก็อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
<laughs>
ผู้บ่เคยซื้อก็ไปหาเห็นเขาซื้อลอตเตอรี่โอ้ยรอบมันก็น่าบัดว่าเด้
รถเจ้าจอดไว้ไสซั่นรถจอดไว้พุ่นบ่
จอดอยู่หุ่นครับอยู่หน้าศาลาพุ่นครับ
บ่แม่นหมาเห่าข้อยละว่าผู้ใดหมาเห่าไผเนาะบาดนี้ ทานยังอยู่บ่ตรง
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
เออ
ปูให้แต่ว่าเลขวิ่งนี่เป็นบนล่าง1กับ8เน้นที่8ส่วนจับคู่นี่หลัก8นี่ให้เน้นล่างเนาะปูเนาะ
ทานมุน แม่น
82 83 85 86นี่ให้เน้นล่าง ส่วนหลักหนึ่งนี่ให้เน้นบน15 16 18แล้วก็12นี่ก็บนล่างหมายว่าบนล่างไปกลับรถ ก็บ่แน่ที่เนาะปูเลข1551ก็ได้ มาได้มาอีกก็ได้เงิด มันยังบ่างวดเดียวยังมาเนาะ บ่าแค่งวดเดียว151
แต่ว่าคันว่าเพิ่นว่าอันนั้นมันก็1661เนี่ยมันหนามากกว่านี้ว่าเราไป
โอ้ 6116ติ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อสลากกินแบ่งกันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะกราบขอบพระคุณปู่ครับผม
สาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม